สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น เอ่อ แมปที่มีชื่อว่า หอคอย สายไหมนั่นเองนะคะทุกคน เย้ นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อุ้ยอันนี้คือสายไหมนะทุกคน ไม่รู้ว่าไอศครีมหรือสายไหม เราว่าน่าจะเป็นไอศครีมมั้ง ไม่รู้สายไหมสายไหม สายไหมเหรอมั้งเออ เพลงแม่งก็เพราะเกิน ยาวๆฮะ ถ้าจะถึงแล้วเหรอยังเล่นไม่กี่ตาเองนะ แต่จริงๆอ่ะแมปเนี้ยมันชื่อว่า หอคอยทุกอย่างนะทุกคน หอคอยทุกอย่าง มีแบบทุกอย่างเลยแต่เราตั้งชื่อมันว่าหอคอยสายไหม เออใช่ และในวันนี้เรามาตีมเป็นแบบ ตีมอะไรนะทุกคน มันคือตีม เออ มันคือตีม เอ่อ ฤดูหนาวนะทุกคน นี่มันจะมีหอคอยให้เราเลือกเลย เมื่อกี้เราเล่นหอคอยสายไหมไปแล้วต่อไปหอคอยลูกอมบ้าง นี่ไง อืม อืมก็ถึงว่าสวยดีนะ โอเคไป อันนี้คือลูกอมแบบยาวๆฮะ อืม เออเผลอโดน นั่นร่วง จบเลย นะ มันแหลกอ่ะ โอ้ย เปิดมาก็ร่วงเลย แมปนี้ยากจริงๆนะเนี่ย แต่จริงๆมีคนเล่นแต่แล้วแต่เขาจะเลือกแมปไง โอ้ยร่วงอีกแล้ว ก็แหลกอยู่นั่นแน่ เครื่องนี้มันเป็นอะไรอะเนี่ย ไปต่อ เราไม่ได้หัวเราะอะไรหรอกนะ แค่พูดเสียงอะไรแบบนี้เฉยใครเข้ามาเนี่ย เห็นเราเล่นก็เลยเข้ามาว่างั้น ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ใช่ ไปกันต่อ ห้ามหล่นเด็ดขาด อืม หอคอยทุกอย่างมันมีทุกอย่างไง จะถึงยังนะ ยังยังแต่ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้เยลลี่หมีเหรอ โห ไม่ต้องขึ้นบนขนาดนั้นก็ได้หรอกนะ มันยากเกิน แล้วก็ลงล่าง ไปต่อ เสียวหล่นมากเลยอะไปต่อฮะ ว้ายก็จะถึงแล้ว เย้ ในที่สุดเราก็มาถึง ต่อไปเราจะมาเล่นแมป เอ่อ ชาไข่มุกกัน ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอะฮะ ใคร เขายืนนิ่งทำไม ถ่ายด้วยนะ ได้ฮะ ได้ฮะ กำลังถ่ายอยู่ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะฮะ ได้ครับผม ได้ฮะ ได้ฮะ โว้คนกำลังถ่ายพอดีเลยฮะ เขากำลังพิมพ์อะไรอยู่ ไม่ได้แต่งตัวอะไรนะทุกคน ไม่ได้เติม วี ไอ พี อะไรเลย เราชื่อ โอ้ ชื่อโคตรยาย เฮ้ย ชื่อโคตรยาว เราติดตามเธออยู่ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณ อืม มาก ขอบคุณมาก แล้วนี่มาเสือกอะไรเนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน มาเร็ว มา นี่คือแมปชาไข่มุก เออ ไป โอเค เกือบตก เออ ไปต่อ โอเค โอ้ คือเหยียบหัวเราเลยเหรอ อืม ผ่านมาง่ายง่ายฮะ เอ้า เอ้า อ๋อ โอเค ยังไม่ตกเนาะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เห็นเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เล่นหอคอยสายใหม่ละ เออ มันจะแหลกนิดหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยว ดิวตาริวดิว ดิวตาลาดิวดิว ดิวรองดิวเลิฟ ฉันไม่มีหรอก ว้าย เขาจะตายแล้ว โอ้ my god อย่าโดนก็แล้วกัน หืม คือเขากระโดดโคตรเซียนเลย ไปไหนต่ออ่ะ อืม ไปต่อฮะ ฮะ อะไรอ่ะ ว้าย เดี๋ยวแล้วคนนั้นหายไปไหนอะ เอ้า เออเออ What? เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินไปเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเข้านะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเข้าเลยนะทุกคน ใช่ปะ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่คือตอนจบเหรอ โอ้ อ่านั่นเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราขอปิดคลิปแป๊บนึงนะสำหรับคลิปโอนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย